กฤษฎา กัปตันวอลเลย์บอลชายไทย ยันอีกหนึ่งเสียง เงินเดือนทีมชาติไม่ขึ้นมา สิบ ปีแล้ว วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรณีที่กัปตันกิ๊ฟ วิลาวัณย์ อภิญญาพงศ์ อดีตกัปตันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนโลมาสีชมพู สุพรีมทิพย ชลบุรี อีเทค ทีมดังแห่งศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก ออกมาเผยเงินเดือนวอลเลย์บอลหญิงไทยแท้จริงแล้วได้น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำ จะอยู่ได้ก็เพราะค่าเหนื่อยที่ได้รับจากการเล่นลีกอาชีพ ล่าสุดยามีน กฤษฎา นิลไสว กัปตันวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ โดยระบุว่าการเป็นนักกีฬาทีมชาติและคุณคิดว่ารายได้ดี คุณภาพชีวิตดี ให้คุณคิดใหม่ไว้ผมมาเล่า มันสิบปีแล้วจริงที่ไม่เพิ่มเลย ยังไงช่วยซื้อของผมด้วยนะครับ ถ้ารวยผมไม่ขยันขายหรอก สำหรับกฤษฎา นิลไสว ปัจจุบันเล่นให้กับนครราชสีมาคิวมินซีวีซีในศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ